กิ๊กนี่น่ารักจริงๆเลย ต้องเอาเงินไปเปย์น้องกิ๊กแล้วล่ะแฟนเราหน้าโคตรแก่ ที่รักช่วงนี้ เขาต้องเอาเงินไปผ่อนรถ เขาขอเงินสักพันหนึ่งได้ไหม อ๋อได้สิเอาไปเลย โอเคโอเค ขอบคุณนะที่รัก เดี๋ยวผมจะทำอาหารอร่อยอร่อยให้คุณเลย ผมมานะ ผมไม่ไปไหนผมจะมาเลย ฮ่าฮ่าฮ่า น้องกิ๊ก รถคันนี้มันแรงไม่ค่อยจะให้แรงเลย เงินของเรามีอยู่ห้าพัน แล้วบอกว่าเขาไม่ขับออกรถสิ เฮ้ย เบื่อรถแล้วเนี่ยขับออกก็ง่ายกว่า แอบไปเช่ารถดีกว่า ลาลาลา อืมมีความสุขจังเลยที่เช่ารถไปอยู่ไกลไกล ไปดีกว่า เช่ารถไปอยู่กับน้องกิ๊กเลย ทำไมที่เช่ารถ มาเจอ กระโดดท่าไม่ตายไปเลยดิ สไลเดอร์ นี่ไงรถ ว้าวสวยจัง สวัสดีครับผมขอเช่ารถหน่อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเงินมาให้เลยครับขอบคุณครับ เอารถคันนี้เลยไม่กี่บาทเอง อืมรถมันแรง เราไม่ต้องเรียกรถเลย เราเรียกรถคันนี้ หรือ ไฟ รถแรงสองเปอร์เซ็นต์จนถึงที่แล้ว เกิดใครนะ ตอนนี้ตอนนี้ ก็จบให้หนูให้ตลอด รถไม่แรง ไม่ อันดับแรกต้องไปเอาเงินอยู่ที่หลังบ้าน จะไป ได้ยินเขาบอกกัน ว่าชอบมีคนมาทำเงินตกอยู่หลังบ้าน กับเรา ทำไมที่แฟนเราต้องไปเอาบ้านหลังนั้นด้วย นี่ ปีนยากยาก มาใช้ท่าไม้ตายบิน ว้าวมีเงินตั้งแสนนะคะ ได้เงินละสี่พัน นั่นไงรถไอ้คันนั้นนี่เอง ใครคบกับพี่นะจะได้มี บอกเลยพี่ไม่มีรถจอดด้วย น้องกิ๊กเสร็จ น้องกิ๊กหา ต้องเอารถไปจอดรถคันนั้นด้วยให้ดูว่าบ้านเรารวยมีรถสองคัน ลาน้องกิ๊กจะอยู่ไหมนะ เฮ้ยแฟนเราไปนานแล้วนะเราต้องตามไปดูซะแล้ว ยิ่งเขาบอกอยู่ว่าแฟนเรา ชอบไปหา อะไรกัน ทำไมยิงอ้าย แฟนมาอยู่ตรงนี้ได้ไง คือผม คือผม ผมแค่มาเดินเล่นดูเนี่ย ว้าว บ้านที่บ้านเก่าเราก็สวยเหมือนกัน ผมแค่มายืนดู ไปไปเดินเล่นกันเถอะ น้องกิ๊กก็ไม่อยู่อ่ะ อ้าวแล้วใครมานอนตายตรงเนี้ย นี่น่าสงสารน่ะ ไปคุณไปคุณ ไป ไปเร็วไปเร็ว ไปบอกตำรวจก่อนบอกตำรวจมีคนตาย ตำรวจครับมีคนตายครับไงดีอ่ะ เอาเขาไปเข้าโรงพยาบาลก่อนครับ ไปแฟนไปแฟนไป ไม่ต้องมามัวจับมือแล้วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยคนตายอย่างนี้น่าสงสารจริงๆเรามีเงินทั้งตัวอยู่แค่สี่พันช่างมันเถอะ ช่วยเขาได้ก็ต้องช่วย สวัสดีอ้าวไม่ยอมอะไรเลยอ่ะ ผมอุตส่าห์ช่วยคุณนะ ผมอุตส่าห์ช่วยคุณ อ้าว ทำไมทำอย่างเงี้ย คุณตำรวจคะแฟนฉันไปทำอะไรมาคะ ก็แฟนคุณขับรถชน เธอทำไมเธอถึงขับรถชน อ้าวงงทำไมไม่จ่ายค่าเสียหายกัน อ้าวช่วยผมด้วยครับ ไปแล้วแต่ ผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเนาะ ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน ขอบคุณขอบคุณมาก ขอบคุณคุณตำรวจคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อี